สวัสดีค่ะนักศึกษา รายการปฐมนิเทศชุดวิชา สามหนึ่งสี่หนึ่งสาม นะคะ ทฤษฎีและปฏิบัติการจัดการเครื่องจักรกลงานก่อสร้างนะคะ ชุดวิชานี้เป็นชุดวิชาเฉพาะพื้นฐานกลุ่มวิชาเทคโนโลยีของหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต วิชาเอกการจัดการงานก่อสร้างนะคะ โดยชุดวิชานี้เป็นชุดวิชาที่เป็นชุดวิชาที่มีภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอยู่ด้วยกัน โดยประกอบด้วยสองรายวิชาด้วยกันนะคะ รายวิชาแรกก็คือ สามหนึ่งสี่หนึ่งสามขีดหนึ่ง จะเป็นเรื่องของทฤษฎีเครื่องจักรกลงานก่อสร้างนะคะ ส่วนรายวิชาที่สองก็คือรายวิชา สามหนึ่งสี่หนึ่งสามขีดสอง ปฏิบัติการจัดการเครื่องจักรกลงานก่อสร้าง โดยสองวิชาสองรายวิชานี้ก็จะเป็นรายวิชาละสามหน่วยกิตนะคะ โดยในส่วนของภาคทฤษฎีนะคะ ก็คือทฤษฎีเครื่องจักรกลงานก่อสร้างเนี่ย รายวิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรกลงานก่อสร้างนะคะ ให้รู้เรื่องของหลักการใช้เครื่องจักรกลงานก่อสร้างประเภทต่างๆ แล้วก็เพื่อให้รู้หลักการจัดการ แล้วก็หลักการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลงานก่อสร้างนะคะสำหรับคำอธิบายรายวิชาภาคทฤษฎีก็คือเพื่อให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของเครื่องจักรกลงานก่อสร้าง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลนะคะ หลักการใช้เครื่องจักรกลในงานก่อสร้างประเภทต่างๆ หลักการจัดการเครื่องจักรกลในงานก่อสร้าง แล้วก็หลักการจัดการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลงานก่อสร้างนะคะสำหรับรายวิชาที่สองก็คือปฏิบัติการจัดการเครื่องจักรกล รายวิชานี้เป็นวิชาภาคปฏิบัติ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีทักษะในการจัดการเครื่องจักรกลงานก่อสร้าง แล้วก็เพื่อให้นักศึกษามีทักษะในการจัดการงานบำรุงรักษาเครื่องจักรกลงานก่อสร้าง โดยคำอธิบายรายวิชาก็คือการจัดการเครื่องจักรกลพื้นฐานนะคะ การจัดการเครื่องจักรกลงานก่อสร้างตามประเภทของงานก่อสร้างแล้วก็การจัดการงานบำรุงรักษาเครื่องจักรกลในงานก่อสร้างนะคะ ในชุดวิชานี้นะคะ เรามีสื่อประกอบชุดวิชาอยู่สามประเภทด้วยกันนะคะ สื่อหลักก็คือเรื่องของเอกสารการสอน ก็มีเอกสารการสอนเป็นชุดวิชาทั้งหมด สิบห้า หน่วยการสอนนะคะสื่อประเภทที่สองก็คือสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ประจำชุดวิชา ก็คือเป็นสื่อที่สอนผ่านระบบการเรียนการสอนออนไลน์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ส่วนสื่อประเภทที่สามก็คือเรื่องของแนวการศึกษาภาคปฏิบัติ ก็จะเป็นคู่มือประกอบการเรียนภาคปฏิบัตินะคะ ในส่วนของรายวิชาภาคปฏิบัติ ในการศึกษา ชุดวิชานี้นะคะเนื่องจากมีภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอยู่ด้วยกันนะคะ นักศึกษาจะต้องเตรียมตัวเพื่อศึกษาด้วยตนเองโดยในส่วนของ นักศึกษาก็จะต้องจัดตารางเรียนให้สามารถที่จะเรียนภาคทฤษฎีนะคะได้วันละสองชั่วโมงสำหรับหนึ่งตอนคือรูปแบบของเอกสารการสอนของมหาวิทยาลัยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสิบห้าหน่วยหน่วยละเฉลี่ยประมาณสามตอนเพราะฉะนั้นก็นักศึกษาก็จะแบ่งเวลาควรแบ่งเวลาให้เรียนประมาณสัก สองชั่วโมงต่อหนึ่งตอนนะคะวันต่อวันนะคะ ต่อมาก็คือนักศึกษาควรจะต้องมีการจัดตารางสำหรับชมสื่อการสอนการเรียนการสอนออนไลน์นะคะสำหรับ สื่อประจำชุดวิชาหน่วยละประมาณสามสิบนาทีอันนี้ก็ควรศึกษาให้ครบทั้งสิบห้าหน่วยการสอนนะคะ แล้วก็จัดตารางการเรียนให้สามารถศึกษาภาคปฏิบัติให้ได้หกชั่วโมงต่อสัปดาห์ นอกจากนี้ก็นักศึกษาควรจะต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบในการศึกษาด้วยตนเองนะคะเนื่องจากการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยเนี่ยคือนักศึกษาต้องศึกษาจากเอกสารการสอนด้วยตนเองก็ควรจะ มีความรับผิดชอบในเรื่องของ การศึกษาด้วยตนเองแล้วก็ปฏิบัติตามวิธีการศึกษาที่ระบุไว้ในเอกสารการสอนอย่างมีวิมีวินัยแล้วก็ตรงต่อเวลานะคะ สำหรับเนื้อหาในเอกสารการสอนนะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมดสิบห้าหน่วยการสอนด้วยกันนะคะหน่วยแรกเราจะปูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี งานก่อสร้างแล้วก็เครื่องจักรกลก่อนนะคะ หน่วยที่สองก็คือเรื่องของการลงทุนเครื่องจักรกลคือเมื่อเรารู้ข้อมูลเครื่องจักรกลแล้วหมายถึงว่ารู้รายละเอียดแล้วว่า มีเครื่องจักรกลประเภทไหนบ้างเราก็มาตัดสินใจว่าลงทุนในในหน่วยที่สอง จากหน่วยที่สามจนถึงหน่วยที่สิบสี่นะคะจะเป็นเอ่อเรื่องของรายละเอียดของเครื่องจักรกลแต่ละประเภทนะคะนับตั้งแต่เรื่องของเครื่องจักรกลงานดินเครื่องจักรกลงานขุดงานเสาเข็มงานผลิตคอนกรีตงานลำเลียงแล้วก็ขนส่งงานลำเลียงและเทคอนกรีตนะคะงานขนส่งทางราบงานขนส่งทางดิ่ง เอ่อเครื่องจักรกลงานทางเครื่องจักรกลงานทั่วไปเครื่องจักรกลงานไม้เครื่องจักรกลงานพิเศษแล้วก็เครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานทดสอบ นะคะหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรกล สำหรับหน่วยสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนการใช้งานเอ่อเครื่องจักรกลแล้วก็เรื่องของการบำรุงรักษาอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดสิบห้าหน่วยที่ อยู่ในเอกสารการสอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการศึกษาเอกสารการสอนนะคะในการศึกษาแต่ละหน่วยเนี่ยนักศึกษาควรจะกำหนดเวลาไว้โดยภาพรวมก็คือประมาณสิบสองหน่วยละสิบสองชั่วโมงแล้วก็พยายามศึกษาให้ได้ประมาณหน่วยละ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์เนี่ยต่อหนึ่งหน่วยนะคะ อ่านเนื้อหาแต่ละเรื่องให้ละเอียดก่อนนะคะก็คือก่อนที่นักศึกษาจะทำทำอ่านอ่านอ่านเอกสารการสอนนะคะขอให้นักศึกษาทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนก่อนนะคะแล้วก็ศึกษาเอกสารการสอนจากนั้นในแต่ละเรื่องเนี่ยท้ายเรื่องเราจะมีกิจกรรมท้ายเรื่องเมื่ออ่านจบแต่ละเรื่องก็ขอให้นักศึกษาทำกิจกรรมท้ายเรื่องแล้วก็อ่านจนจบหนึ่งหน่วยเมื่อจบหนึ่งหน่วยแล้วก็ขอให้ทำแบบประเมินตนเองหลังเรียนก่อนอีกหลังเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าจากการที่เราอ่านศึกษาเอกสารการสอนมาเนี่ยเราได้รับความรู้เพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นรูปแบบของการศึกษาเอกสารการสอนนะคะ เนี่ยอันนี้คือแบบประเมินตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนที่นักศึกษาจะต้องทำนะคะเอ่อเราจะมีเอกสารฉบับหนึ่งเป็นเอ่อเอกสารสำหรับประเมินตนเองก็คือให้นักศึกษาทำก่อนเรียนนะคะ แล้วก็ศึกษาเอกสารการสอนเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดระดับ ให้ผ่านก็คือร้อยละประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้านักศึกษาผ่านร้อยละแปดสิบเนี่ยก็ถือว่าการการวัดผลตรงนี้ สัมฤทธิ์ผลเป็นการประเมินการศึกษาของเราด้วยตนเองนะคะ สำหรับเรื่องของการชมสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ประจำชุดวิชานะคะก็ขอให้นักศึกษาวางแผนจัดตารางเวลาการชมสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ประจำชุดวิชาด้วยตนเองนะคะ เมื่อศึกษาเสร็จแล้วเนี่ยก็ขอให้สรุปเป็นสาระสำคัญเป็นประเด็นเอาไว้ทบทวนก่อนที่เราจะสอบนะคะ ในส่วนของการศึกษาภาคปฏิบัติอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเนื่องจากชุดวิชาที่เป็นชุดวิชาภาคทฤษฎีและชุดวิชาภาคปฏิบัติเนี่ยนะคะ คะแนนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องคะแนนต่อไปแต่ในส่วนของการศึกษาภาคปฏิบัติเนี่ยนักศึกษาจะต้องจัดตาราง ให้สามารถศึกษาภาคปฏิบัติได้ หกชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ก็จะต้องมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ประกอบการเรียนก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เพราะเราเรียนผ่านระบบการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ศึกษาคู่มือการใช้แอปพลิเคชัน Moodle สำหรับการเรียนการสอน e-learning ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือขอให้รับผิดชอบการเรียนการสอนด้วยตนเองแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ของการศึกษาภาคปฏิบัติ ตามวิธีการในการศึกษาภาคปฏิบัติอย่างซื่อสัตย์มีวินัยแล้วก็ตรงต่อเวลาอันนี้เป็นเรื่องที่เราเน้นมากนะคะ สำหรับแบบฝึกปฏิบัตินะคะเนื่องจากเอกสารการสอนภาคทฤษฎีเนี่ยเรามีทั้งหมด สิบห้า หน่วยด้วยกันนะคะในการศึกษาภาคปฏิบัติเนี่ยเราจะเอาเนื้อหาทั้งหมด สิบห้า หน่วยเนี่ยมาบูรณาการเป็นแบบฝึกปฏิบัติหรือแบบฝึกหัด สาม แบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งก็จะเป็นการบูรณาการคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเครื่องจักรกลงานทั่วไป ซึ่งเป็นการบูรณาการเนื้อหาหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สิบเอ็ดหน่วยที่สิบสองแล้วก็หน่วยที่สิบสามแล้วก็หน่วยที่สิบสี่นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดที่สองก็คือเรื่องของการจัดการเครื่องจักรกลงานโยธาอันนี้เป็นการบูรณาการเนื้อหาหน่วยที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ นะคะส่วนสุดท้ายแบบฝึกหัดที่สามจะเป็นเรื่องของการลงทุน การวางแผนการใช้แล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องจักรกลนะคะอันนี้ก็เป็นการบูรณาการเนื้อหาอยู่สองหน่วยคือหน่วยที่สองคือหน่วยที่หน่วยการลงทุนกับหน่วยที่สิบห้าเรื่องของการวางแผนการบำรุงรักษาแล้วก็ ดูแลรักษาเครื่องจักรกลนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของแบบฝึกปฏิบัติสามแบบฝึกนะคะถ้าเราดูในสาระสังเขปหรือผังแนวคิดของแบบฝึกปฏิบัติเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบูรณาการทั้งหมดห้า ห้าหน่วยเข้าด้วยกันสำหรับแบบฝึกปฏิบัติที่หนึ่งนะคะ สำหรับแบบฝึกปฏิบัติที่สองก็จะเป็นการบูรณาการเนื้อหาทั้งหมดเจ็ดหน่วยนะคะ ส่วนแบบฝึกปฏิบัติที่สามก็คือจะเป็นการบูรณาการเนื้อหาทั้งหมดสองหน่วยนะคะ เมื่อเราศึกษาแล้วเนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการประเมินผลการศึกษานะคะอย่างที่เรียนให้ทราบตอนตั้งแต่ตอนต้นว่าเนื่องจากชุดวิชานี้แบ่งออกเป็นสองรายวิชาเพราะฉะนั้นสัดส่วนของคะแนนก็คือเป็นส่วนของภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเนี่ยสัดส่วนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งต่อครึ่งนะคะเพราะนั้นทั้งสองส่วนมีความสำคัญเท่าๆกันนะคะเพราะนักศึกษาต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้เวลากับการศึกษาทั้งสองส่วนนะคะ ในการประเมินผลภาคทฤษฎีนะคะก็จะประเมินผล จากการวัดผลโดยการสอบไล่ประจำภาคก็คือนักศึกษาก็คือเข้าสอบนะคะโดยการสอบเราก็จะมีสองครั้งด้วยกันก็คือมีสอบไล่กับสอบซ่อมนักศึกษาถ้าสอบไล่ไม่ผ่านก็สามารถที่จะมีสิทธิ์สอบซ่อมได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนรายวิชาภาคปฏิบัตินะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะวัดและประเมินผลโดยอาจารย์ผู้สอนนะคะซึ่งนักศึกษาก็คือเราจะมีการเรียนการสอนออนไลน์ตามนัดหมายหนึ่งชุดวิชาเนี่ยมีสี่ครั้งด้วยกัน นักศึกษาควรจะเข้า ร่วมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะแล้วก็ส่งแบบฝึกปฏิบัติแต่ละอย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบมีสามแบบฝึกนักศึกษาก็ควรจะส่งทั้งสาม สามแบบฝึก อาจารย์ผู้สอนจะประเมินนักศึกษาจากการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะการมีส่วนร่วมมีส่วนช่วยในกิจกรรมนั้นแล้วก็ผลงานที่นำส่งนะคะก็เป็นเป็นรายงานหรือเป็นผลงานที่เป็นผลของแบบฝึกปฏิบัตินั้นนะคะ แล้วคะแนนตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสำหรับภาคปฏิบัติเนี่ยนะคะเราจะไม่มีสอบคือการการการลงเนี่ยเราจะถ้าถ้านักศึกษาไม่ผ่านเนี่ยนะคะนักศึกษาต้องลงสอบซ่อมแต่ว่านักศึกษาจะต้องไปเรียนรวมกับการสอบไล่ภาคตัดถัดไปนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่อยากให้นักศึกษาให้ความสำคัญว่าถ้านักศึกษาไม่ผ่านในส่วนของภาคปฏิบัติเนี่ยนักศึกษาก็จะต้องไปลงเรียนใหม่อีกอีกภาคหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอย้ำนะคะว่าการเรียนการสอนชุดวิชาในหลักสูตรของ เทคโนโลยีบัณฑิตการจัดการงานก่อสร้างที่เป็นชุดวิชาในกลุ่มที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยนะคะ มันเป็นการเรียนการสอนที่มีการสอนสอง สอง สองส่วนด้วยกันนะคะนักศึกษาจะต้องเข้าร่วมทั้งกิจกรรมภาคทฤษฎีแล้วก็กิจกรรมภาคปฏิบัตินะคะซึ่งไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะถ้าหากนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมตามที่เมื่อกี้อาจารย์อธิบายไว้แล้วเนี่ยนะคะก็นักศึกษาก็จะสามารถเรียนผ่านได้อย่าง ราบรื่นไม่มีปัญหานะคะในส่วนของในนามของหลักสูตรนะคะก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่การเรียนการสอนชุดวิชานี้นะคะสามหนึ่งสี่หนึ่งสามทฤษฎีและปฏิบัติการจัดการเครื่องจักรกลงานก่อสร้างขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ